อันนี้ตัก พี่ช่างอีหนุ่มหาจะได้กับสร้างเพิ่นไปหยัง
ฝากไว้นี่แล้วเด้อ
จะย่างมาหอดพี่ได้บ่ นี่ได้เออเฮือนเออ สาง
ไปใน
นี่นายกมาเองเด้อ
นายกมาเอง
ตัวเล็ก
ที่มือ
เขาบ่ได้ คุณยายไปให้
นี่เป็นเงินของ FC นะครับผม FC ส่งมาให้ ที่นี่ก็เลยสิมอบให้อบต.เพิ่น500นะครับ
เออ ขอบคุณขอบคุณ FC เด
ขอบคุณ FC ห้ลายๆนะครับผมตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นกับข้าวกับน้ำที่มัน
อจ้า จ้า
คืออยู่บ้านกับท่วมเหมือนกันก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะครับ
มันเข้าออกยากละค่ะ จ้า
ของหน่อยนึง
มอบและเด้อจ้าพี่น้องที่ FC ที่เพิ่นโอนเงินมาซอยคนละนิดละหน่อยเด้อจ้าก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
เป็นของบริจาคนะครับผมพี่น้องจากทุกทั่วสารทิศนะครับเอามา บริจาคก็เป็นส่วนมากเป็นน้ำดื่มด้วยครับผม น้ำดื่มแต่ก็เป็นพวกผลไม้รากไม้กันนี่ ก็จะมีคนเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ตลอดนะครับคอยซอยเหลือ ครับตอนนี้น้ำกระท่วม ถนนฝั่งนี้เลยด้วยครับนี่ บ่คิดบ่ฝันว่าน้ำจะท่วมขนาดนี้เด้อพี่น้อง อันนี้แบบเกินความคาดหมายนะครับน้ำท่วมแล้วถนนตรงนี้บ่เคยท่วมเด้อครับ แล้วก็ทางต้องพูดอะ
อันลุงยาง
น้ำขามทางกันด้วยครับ นี่ครับ ถนนทางโค้งตรงนี้ก็น้ำท่วม ฝั่งพุ่นจะเป็นโรงเรียนด้วยครับผม โรงเรียนนี่ก็ท่วม 100% เลยด้วยครับ นี่เป็นศูนย์ช่วยเหลือด้วยครับผม ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ของอบต.ชุมแสงนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของ ชาวบ้านที่อยู่ข้างในนะครับขนใส่เรือออกมาไว้ข้างนอก แต่บ่แน่นะครับอาจจะได้ขนออกไปอีกด้วยครับเพราะว่าแถวนี้ นี่แค่มือเดียวนะครับมือเศร้าครับนี่น้ำขึ้นมา เต็มๆเลย ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม คุณอย่างปริยานะครับ ฐานะทองแล้วก็คุณปนัดดานะครับที่ซอยสนับสนุนเงินมานะครับผมก็ บริจาคให้อบต.ไปเรียบร้อยด้วยครับผม ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เข้าออกต้องเรืออย่างเดียวด้วยครับผม น้ำเลิกด้วยครับ บ้านที่น้ำท่วมด้วยครับผมบ้านสกุด ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับผมที่บ้านที่ผมอยู่เป็นบ้านโนนจำปาด้วยครับต้นนั้นกระท่วมกันด้วยครับผม แต่ท่วมบ่ได้ 100% ขนาดนี้
นี่แม่ว่าเขาพิมพ์ผิดนี่ ไปไม่ยังนะประจำปี ก็บอกไปเว้ย น้ำท่วมอะไรประจำปีเลย ไปที่นี่ว่า
แต่พี่น้องมาซอยดีดีเนาะพี่น้อง
แม่นพี่น้องมาซอยดีครับ
น้ำใน
อบอุ่นใจครับผมพี่น้องมาซอยหลาย พี่ขนม เตรียมรอแจกด้วยครับขนมจะมี
รอเรือ
หลายอย่างรอเรือเป็นกล้วย อันนี้มาจากทางไหนขนม
มาจาก
โอ้บ้านน้องกับ
มาจากบ้านน้องกาบ
ผู้ใจบุญเพิ่นก็มาบริจาคอีกด้วยครับผม <laughs> ไปทางหน้าเลยครับ
บ่แมนบ่แมนเอากรรมการเพิ่นนี่เอ้ยมา
กรรมการเลย
ไปไปนั่งไปนั่งข้างในเอาย้ำมาอีกย้ำมาอีก
คนไทยครับผมน้ำใจคนไทยครับบ่ทิ้งกันนะครับยามลำบาก นี่ครับผม เป็นเงิน 2,000 บาทเนาะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อเฮงๆรวยๆค่ะ
คือหยัง
ตอนนี้เพิ่นก็มาบริจาคน้ำดื่มด้วยครับผมอสมน้องกับ คนไทยด้วยครับผมบ่ทิ้งกันเนาะครับ ที่เป็นของจำเป็นด้วยครับน้ำดื่ม <laughs> คือคนต้องกินมือหนึงอะหลายขวดด้วยครับผม ครับน้ำใจมาอีกด้วยครับผมเป็นน้ำดื่มเล็กๆน้อยๆเนาะครับ
น้ำใจของบ้านห้างเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกัน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม เดี๋ยวไปรวมแจกของกันด้วยครับมื้อนี้เป็นน้ำที่เพิ่นมาบริจาคมาเนาะครับ แล้วก็มีของกิน
อย่าจมอย่าจมอย่าไปหา
สองเฮียนเลย
มันเอาไปหรอบอก
โอ้ไปแล้ว
นี่นะเส้นนี้ละ
เส้นนี้
น้ำมันห้าบ่ครับมันฟิวขาดเขาเลยเลย
เดี๋ยวฝากมันจะครับ
คนละแผง
ยายพวงลอยหน้ามาเอาของเร็วโอ้จะไปหลาย
<laughs> นายกเมาเรือ
ขโมยบอกนี่ก็คือเลย เห็นไหม เวลาเมาอย่างอื่นคนไม่ขโมยบอกนี่ปั๊บมันจะคือเลย เห็นไหม นิสัยทันมันต่างกันเลยคนบอกว่ามันคือเลย
เอาเกลือลงมานั่นเด้อ
เมาเรือ เอาดิคนไม่ขโมยมันจะบอกอย่างอื่นเลย แต่คนไม่ขโมยก็จะบอกไปเลยว่าคนกินเหล้าเมา
ประตูบ้านพูแล้วนี่เนาะถึงน้ำ
เพราะลังคนนะเขาแห้งอย่างนี้นะ อันนี้คือเรา ถืออยู่
อันนี้ก็บ้านอยู่ติดหนองด้วยครับดีแต่ว่าเป็นบ้านสองชั้น ได้อยู่ชั้นสองได้
เอาเกลือบ่เกลือลูกแม่
โอ้ไก่จะได้เนาะไก่เนาะ บ่เอาแล้วมันบ่ไก่นี่ ตี <laughs> ว่าแต่บ่เอา
มันเป็นเยื่อเหรอยาย
โอ้ยจอยเบิดละกว่าน้ำสิบดกว่าน้ำสิลด ต้นนี้เป็นบ้านยายนะครับผมบ้านยายเซากิม แต่เพิ่นบ่ได้อยู่ดอกเพิ่นออกไปอยู่ข้างนอกเด้อครับ เมื่อก่อนน่ะเพิ่นสิอยู่นี่แหละ น้ำท่วมเบิดเลยครับผม เป็นบ้านแบบโบราณเด้อครับ
อันผู้ขับเรือตั้ง8 คนเนาะ
โอ้ปวกชอบเบิดแล้วพี่น้อง ไปได้หรือเปล่า
รอบเต็มแล้ววะนี่ ยายหลอง ยายผ่อง
แถวนี้น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวเด้อครับ
นั่นไว้ได้เด้อ
โอ้อยู่แล้ววะ
เอาของเด้อ
เพิ่นกระจายกันลงจ้าพี่น้องกระจายกันลงแจกของจ้า
นั่นน้ำแน่ น้ำผมแม่อันเกิด
นี่ก็ อยู่น้ำสี่แยกเด้อค่ะ
แต่เอาไปให้น้ำผมน้ำแน่สงสารเคาะ
สี่แยกกลางบ้านจ้ะ
ได้ทุกคนเลยให้ได้ทุกคน
ให้ได้ทุกคนมันในเฮือน
อนาถา
แล้วก็เฮือนได้เฮือนพญารอด
ไปนอตักเนาะ
โอ้ยน้ำไหลแห้งได้เนาะ
อันหลังนั้นน้ำเด้อจ้า
ไห
ยาย
อันนี้มันอันนึงค่ะของยายผ่อง
แล้วยายผ่องไผเอาไป
นู่นนู่นนู่น
ไปเก็บให้
ของยายผ่องมาใส่อันนี้ของไผนี่นั่นของน้ำผมน้ำผมมาได้ละบ่มาเอานะเอาผม
ของเพื่อนนะ
กำลังไปกำลังไป
ไปยากไปยากมารับหน่อยเร็ว
ไปลงไปไหมอยู่นี่ เร็ว ขอไป
เรือมันสิไปได้แน่มันดึงดึง
มันจะไปทวนน้ำจะดันออกดันเข้าไป
พี่นางจ๋า
มันลงไหนอยู่แต่ว่ามันต้องเอาของออกไร จำมัน แสบ
ถ่ายรูปให้เขาก่อน
กันคู่ลงนายกสิลงมาคู่มาลงจริงๆสวัสดีครับ ไล่คุณครู่ลงหนามาลงอยู่
ลูกพี่ว่าผ้าล่องเด้
เอ้ย
เออพอดีเป็นคนตอบเขาตั้งไอ้น้องซื้อเรือเลย แต่ว่าเครื่อง
หนักหนักอีหลี
ขึ้น ขึ้น ยกแล้วยกอีก ยกแล้วยกอีก ออกไปอยู่ทางนอก ออกไปอยู่ทางนอก
ลองลูกเตี้ย
เราเนี่ยตั้งมัดตั้งยกมือลือลัง มัด
ใส่เสื้อชูชีพบ่ได้บ่โอ้บ่ต้องใส่ดอก
โอ้น้ำไหลแห้งเด้อค่ะพี่น้อง
มันอึดอัดเลย
ข่อยก็เอาออกที่หน้า
โอ้ของมันหวย
ใส่มันมันบ่พอต้ม
เออมัน
หัวหายใจบ่ออก
มาว่ายน้ำเป็น
ว่ายเป็นอยู่นะ
เป็นอาญาตมันน้ำมันหมุนเป็นอาญาต
น้ำมันไหลแห้ง น้ำมันเชี่ยว
มันคือน้ำทะเลเลย
นี่ก็มากับท่านนายกเด้อจ้ะ
เรื่องหน้าบ้านเกี่ยวนี่
นายกตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ลงเรือมานำจ้ะ
มาเกี่ยว
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาผู้ใดอยู่ตะจุ้งของมา
เพิ่นอยู่อยู่ได้ปัญญามาหลาน
เดี๋ยวผมไป
มื้อนี้ก็น้ำก็ขึ้นแห้งเด้อค่ะ พี่น้องน้ำขึ้นแห้งเลยจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักจ้ะทั้งลมทั้งฝน
คน
เออยายแจมเอาไปแล้ว
ยายแจมเอาแล้วเหลือพี่นางย่า
โอ้เดี๋ยวตะจุ้ง
ปีนี้สาหัสจ้ะพี่น้องน้ำท่วมหนักอีหลีเลยจ้ะ
จุ้งก็บ่แม่นยายผ่องเอาแล้ว
ของเอาแล้วยายผ่องเอาแล้วเหลือของลูกหำได้เอาไปให้ลูกหำ นั่นแหละเพื่อนอันที่อันลูกเพิ่นนั่งแม่เพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะ จ้า ขึ้นว่าไส
นี่ได้เออเพื่อนเออ
ลุยน้ำออกมารับของจ้ะพี่น้อง
ครับ
เลิกมันก็หอย
น้ำเลิกท่วมหัวแล้วน้ำนั้น
โอ้อาให้ยาหน่อยเด้อ
วันนั้นเพิ่นอยากลอยมาเนาะเพิ่นยัง
อืม
ใส่ของพญายจอก
นิดนิดสู้สู้นะคะสู้สู้นะคะ
นิดน้
ด้วนเขาอยู่วะ
ฮะ
เขาบ่อยู่เด้
อย่าด้วนมาอยู่อย่าด้วนมาอยู่พวกคน
ด้วนบ่อยู่
มาอยู่ฝากเลย
เอาฝากไว้
ไม่ใช่หน้าแล้วเอาทางหลังคา
เอาให้แม่นางตัวนั้น
ลงมาทางหน้าต่างแล้ว แม่
น้ำตีกัดเลยเอาอยู่เอาอยู่
โอ้เฮ็ดบาปเพิ่น
เออเห็ดบาป
หัวหน้าหัวหน้า
นี่น้ำเลิกเด้อค่ะพี่น้องท่วมหัวเลยจ้ะ
เฮาดุกเขาไปปองนี่โลดฝากไว้ให้ยายเยี่ยมนำแน่เด้อ
นี่แล้วมันอยู่แล้ว
ขาอย่างบ่ถึง
บ่มีกระซ้ำจะค่อยพ่นลอยมาเอาเบิ่งเบิ่งว่าอาเบดอากาวมาอยู่เห็นน้ำไหลบ่ได้
แม่น เด็กหน่อยเป็นตะมาเล่นได้เนาะน้ำมันไหลแห้งน้ำมันเลิก
เดี๋ยวรอคนข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนย่างไปบ่ได้
คนย่างบ่ได้แล้ว น้ำมันต้านแฮง
น้ำมันต้าน
น้ำมันไหล น้ำมันไหล
เดี๋ยว รอคนข้างหลังไปนะ คนข้างหลังนั่นมาบ่ได้เลยนะ
มันสิไปผูกไว้ มันสิไปผูกไว้ มันสิผูกไว้ ผูกเรือก่อนจ้า
โอเค ผูกไว้แล้ว
จะได้แม่
เออ
นี่เฮือนยายพุ่นเด้พุ่น
เดี๋ยวฝากไว้
ฝากไว้นี่แหละ
จะย่างมาฮอดพี่ได้บ่นี่
มันเดินมาเอาไม่ได้ มันผุใช่ไหม
มันย่านมันผุ
ย่างมาได้บ่เอื้อยหน้า
ย่างมาน้ำห้อย
ย่างตามเห็นห้อยตะปูบ่ เห็นห้อยตะปูเขาตีบ่ ย่างตามห้อยตะปูเด้อ ย่างตามห้อยตะปู
เออ ไปสองย่างอีก
ไปสองไป
ย่างคนละสองเด้อ
แต่สังกะสีบ่พาลงคือกระเบื้องหรอก ไป
ไป ไป หัว หัว
คนลงไปบ่ได้
เด้ เมื่อก่อนเด้
ขึ้นเข้าไปเลย
เอาไปสาว นั่นแม่ ไม่สาวก็ได้
โอ้ เรือกับเขาลำบากค่ะพี่น้อง เรือยนต์เขาลำบากแฮง
มาโคปอแน่บ่แน่เด้อ ขึ้นเรือโคปอ นี่แม่หมูเด็กหน่อยมันเหลืออยู่ โอ้ย จะไปลูกนี่แม่คนนี้ ได้ ได้ น้ำมีแต่ไหลแฮง ข้าวเอ้ย นี่เหมียว อะไรระวังน้ำนะ
โอ้
โอ้ เจอจะเป็น
หนู หนู ลบไปแน่หนู ลบไปแน่
เอา ดับเครื่องก่อน
เดี๋ยวให้ตาจ้อม
บ่มานอนมื้อนั้น นอนแก้ผ้าอยู่มาถ่ายเอาน่ะเห็นบ่ ก็ใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวน่ะเนาะ
จับไว้เร็ว จับไว้
นั่น ผ้าตัวนี้เอง ว้า
อันนี้ตัก
ที่ช่างอีหลี ผ้าตัวใดก็ซ่างเพิ่นไปหยัง
เพิ่นบ่นุ่งก็เรื่องของเพิ่น
เออ เลิกแฮงบ่บ่นี่ ท่วมหัวบ่
ท่วม ท่วมหัวแล้ว
ขึ้นเลย ขึ้นเรือเลย
อากาอาเบ็ดไปเนี่ยจะมาเล่นน้ำ
บาดแต่พุ่นเลยสิบ่
เด้นี่
แล้วอยู่ซั่นนั่น
ไฟติดบ่ล่ะ ไฟติดบ่
พอ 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 จับนั่นไว้นะ
โอ้ เอฟซี
ดึงไว้
เอฟซี เออ มีแต่เอฟซีเลย
โอ้ ต้นเครื่องเลยบอกกลาง
ฮะ โอ้ ไปไหน นี่ นี่ นายกมาเองเลย
นายกมาเอง
อยู่ไหนบ่
จ้ะ
นายกเป็นห่วงประชาชน
โอ้ย คือเอาขึ้นได้บ่
พูดเอาลงข้างล่าง
มาต่ำๆ มาต่ำๆ มาต่ำๆ
แน่ เอาไปแล้วข้างล่าง
เอาขึ้นไปข้างบนสองละเด้อ ข้างล่างก็
เออ พอแล้ว น้ำพอแล้ว ได้พอแล้ว
อันนั้นได้จักอัน
นี่ นี่ เอาไปเลย
หน้าต่างพูดลูก
ก็จะได้กันน้ำเนี่ยจังเลย
เอายิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อย
ขอบคุณครับก่อน ครับ
เดี๋ยวบ่ทันได้ของ
ยายเพิ่นบอก
ยายเขาอพยพนี่แหละ เหลือแต่เด็กน้อย
เอา แม่น
ไปบ้านอานุ่ง
ที่มือ
สองอัน สองอัน
เอาวางไว้ รับอีก เดี๋ยวจะเอาไปฝึกของบอกลอม
ขอบคุณครับ โอเค
ขนมได้แล้วนะ
ไปก่อน
เหมียว
เหมียว
เออ อีเหมียว
เหมียว
โอ้ย ท่วมคักท่วมแน่แท้ ท่วมหัวเลยได้แถวนี้
น้ำเร็ว
อยู่อย่างได้เรือมา
แน่ผู้ใหญ่เด้ ตั้งเปียกระแจก
ติดเตียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านไป
เพิ่นอยากมาเบิ่งน้ำ ก็เลยเอาน้ำมาแจกเพิ่นนะ
ยกมาเองนะวันนี้
เข้าตอนนี้เขา เข้าตอนนี้เขาเนี่ย แม่น
เขาบ่ได้
เอาของคุณยาย
คุณยายไปให้เพิ่นบ่นั่นเลยน่ะ น้ำแดง
เออ ไปให้เพิ่นพุ่นเลย ไปมา
ที่ปาง
ไก่มันว่ายน้ำบ่เป็น หางเรือ หางเรือ ว่ายน้ำเป็นเนาะ
ก็รีต้นไก่เนาะ เบิ่งเขาว่าไง
ลงไปก็ยืนบ่ได้นะ มันยืนบ่ได้นั่นน่ะ เรือมันลงเลงนี่ล่ะ
มา เอามาเลย จับ
โอ้ย ตอนนี้ไม่ภาษาเอาอยู่นี่อันหนึ่งนี่
ยกน้ำ
ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว
น้ำน้ำบ่
มา จัดมา
อันนี้ใครอีกบ่นี่
ออกมาทั้งที่ ทั้งที่สอง สามเลย
ที่นี่สองบ่
ที่นี่สอง
อ่ะ
ไปแล้วเนี่ยนะ
ล็อก ล็อก พอ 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 ล็อกแล้ว
สวัสดีครับ ทำไมถึงแนมบ่
มา สมปองมาเอาด้วยค่ะ สมปอง
อันต้นนั้นนี่
ไหนห่อ
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาหันออกมาเลย
อีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเด้อ
สองหลังสองชุด
ยายการ นายก
นายก
จ้า
เข้าภาษาไหนแม่ใหญ่ พ่อใหญ่โตว่าจะได้
เบิ่งเรากินก้อย
อยากมาเบิ่งว่าเป็นจังได
นี่มา มา
มา เออ มา มายายกา อุ้ย ของแซ่บตัวนี้ กินกับข้าวแลงเด้อ เออ
มีหยังดังปริงแบบนี้
ได้ย่าได้ย่างอัดถุงน่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ถุงอันนั้นได้ยัง
ได้ครับไป
รอบสามรอบสี่แหละ แต่ว่ามันอาจจะมาบ่ครบทุกครัวเรือน
แม่เพิ่งให้จักสามตัวจังๆ นะ
แม่นแล้วเนาะ หมู่ข่อยก็บ่ลืมเพิ่น เพิ่นก็บ่ต้อง เพิ่นก็บ่ลืม
อยู่นี่แหละ บ่ไปไสดอกมื้อนี้
แจกของก็เสร็จสิ้นเด้อครับผม เดี๋ยวรอมื้อใหม่ เสร็จสิ้นเด้อครับ ภารกิจแจกของเฮามื้อนี้ก็ ก็มาบริจาคเรื่อยๆ เด้อครับนี่
อันพาขี่ซาเล้งแจกทั้งทีนะ
แม่นบ่ ถอยเลย ถอยเลย ก็สิเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ๆ เคียงกันเด้อครับ ที่เพิ่นบ่ประสบไอ้น้ำท่วม เพิ่นก็เอาของมาแจกเด้อครับ
บริจาคน้ำ
อ๋อ มาบริจาคน้ำ
บ้านโนนแดง
อ๋อ บ้านโนนแดง อ๋อ บ้านโนนแดงใกล้ๆ กันนี่จ้ะนี่ ครับ มีการส่งมอบด้วยครับผม ตามขั้นตอน
ครับ
แล้วล่ะ คนถ่ายรูป โอ้โห
เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวก็ต้องไปแจกอาหารแลงอีกตอนนี้ ข้าวกล่อง กระปุกก็เป็นทีมงานของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ชุดนี้เป็นของ อบต. ชุมแสง โอ้ย หอมเป็นตาแซ่บเนาะ
ค่ะ
เป็นจังได๋สิได้กินเหรอ
ได้กินค่ะ เอาไว้ให้อยู่ค่ะ
นี่น้ำใจของคนบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ซอยเหลือกัน ซอยเหลือกันนะครับ คนละไม้ละมือ ครับ มีการส่งมอบด้วยครับผม ตามขั้นตอน ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรับมอบด้วยครับ
เอาเยอะๆ อะไรน้อยค่ะ
อันนี้มาจากบ้านใดครับ
นครลำปาง
อ๋อ นครลำปาง น้ำบ่ท่วมบ่ครับทางพุ้น
ไม่ค่ะ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ แต่น้ำบ่ท่วม เดี๋ยวไปแจกนำสายทางต่อนะครับ ไปไหวบ่เนาะรถเขานี่ ไปนำบ่นี่ ไป ไป บ่ไปนำดอก ตอนนี้ย่างกลับบ้านเด้อครับผม ไปแจกของมาเรียบร้อย <laughs> ไปกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อครับมื้อนี้ ก็เป็นของที่พี่น้องร่วมสนับสนุนมานะครับ ข้างหน้ารถยนต์นี่ค่อนข้างผ่านยากเด้อครับผม
ขี่รถไถไปบ่
ขี่รถไถไปบ่ โบกรถไถไปด้วย รถไถผู้ใด เมสซี่ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้เป็นหน้าบ้านเลยครับผม ไป ขอบคุณหลายๆ แหม บัดนี้ขี้ดินมันขึ้นมาพี้ได้บัดนี้ มีแต่ขี้ดินเลยบัดนี้
อยู่นี่โล่งแฮง
เออ
บ่แม่นฮอดรถไถเลยอะ
ตอนนี้เป็นหลังบ้านเด้อครับผม อู้น้ำซอยนี่สูบน้ำออกเด้อครับ นี่เป็นซอยข้างบ้านเด้อครับผม น้ำท่วม นี่น้ำก็ขึ้นแบบต่อเนื่องเด้อครับผม นี่เป็นซอยข้างบ้านเด้อครับ ข้างบ้าน ตอนนี้ใช้การบ่ได้แล้วซอยนี้ <laughs> เดี๋ยวขอบคุณ FC นะครับผมที่สนับสนุนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กับสู้ๆ ด้วยครับผม ผู้ใดที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ สู้ๆ ครับ เดี๋ยวกะผ่านพ้นไปพี่น้อง แล้วก็แม่นครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ